มาดูธรรมชาติพระหล่อโบราณกันนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ นะฮะความตึงนะฮะ นะครับ ดูด้านหน้าหลวงปู่หน่อย นะครับ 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 หลวงปู่เงินวัดบางคลานนะฮะธรรมชาติของพระหล่อ กลม นะฮะ ตึงนะครับ นะครับ พระในเลี่ยม มองหน้าหลวงปู่ไม่ค่อยชัด นะครับ ดูรวมๆก็แล้วกันนะครับ นะครับ นะครับพยายามหาเหลี่ยมให้ดูนะครับ หน้าหลวงปู่วัดบางคลาน <coughs> ขออนุญาตหลวงปู่ หามุมที่สวยให้พี่ๆดูหน่อยนะครับดูเปลือกตานะฮะ ปากนะครับ นะครับ ขยายหน่อย นะฮะเหลี่ยมนี้พอได้พอเห็นหน้าหลวงปู่อยู่นะฮะ นะครับ นะครับ เลี่ยงเงาเลี่ยงเงาสะท้อน นะฮะได้ได้มุมนิดนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ หลวงปู่ ก็สภาพกำลัง สวย <laughs> สวยอีกแล้วนะฮะคือ โดนล้างมาสองรอบนะฮะนี่หลวงปู่ ผมล้างเองกับมือ <laughs> นะฮะแต่ก่อนได้มาใหม่ๆนะฮะล้างชอบแบบเห็นเนื้อพระนะฮะสวย ก็เลยล้าง นะครับ หลวงปู่โดนอาบน้ำไปสองรอบ นะครับ นะครับ ดูเหลี่ยมจีวรเหลี่ยมนี้นะฮะ นะฮะดูธรรมชาตินะฮะ นะครับ ตึงนะฮะดูฐานนะฮะฐานใหญ่นะครับ ปิดฐานหน่อย จะได้องค์เล็กๆนะครับ นะฮะคราบคราบเบ้ายังอยู่นะฮะล้างไม่ออกนะครับแงะไม่ ไม่กล้าล้างใช้ คือ ไม่กล้าลงลงหนักนะฮะ นะฮะล้างเฉพาะสนิมที่เจ้าของเก่าเขาห้อยไว้ฮะสีเขียวๆนะฮะเหมือนเหมือนซอกขานี่ฮะ นะครับ นะฮะสนิมเขียวๆแบบนี้นะฮะ นะฮะ สนิมเขียวๆนะฮะ นะครับ หลวงปู่วัดบางคลานนะฮะ เนื้อทองเหลืองนะครับ นะครับทองเหลือง หางตาหลวงปู่นะฮะ ขีดแหลมเลยมานะฮะ นะฮะ นะครับ ดูด้านหลังอีกรอบหนึ่งหน่อยนะฮะดูความตึงหน่อย นะครับ นะครับ สีสนิมพระนะฮะ นะครับ นะครับถ่ายถ่ายแบบนี้หลวงปู่ตัวเล็กเลยฮะไม่รวมฐานนะใส่ใส่ใส่ ภาพฐานติดไปด้วย แหลองค์ใหญ่เลย นะครับ หูเหลี่ยมหูนะฮะ นะฮะ นะฮะ นะฮะริ้วจีวรนะฮะดูก็ขุดนะฮะ เส้นที่หนึ่งฮะ เห็นไหมครับ ไหลแล้วก็ขุดลงมานะฮะ ลาดลาดแล้วขุดสะกิดนะถ้าเป็นหุ่นเทียนนะฮะแต่งหุ่นเทียนนะฮะรอยแต่ง นะครับ นะฮะ มุมนี้หล่อ หล่อแบบเนื้อขรุขระนะฮะเนื้อไม่เต็มนะฮะ นะดูริ้วจีวรนะฮะ นะครับ ชายผ้านะฮะชายผ้าหลวงปู่ นะฮะเหมือนพระ ยี่สิบห้าศตวรรษเลยนะฮะชายผ้ายาวนะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะดูมุมนี้สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ นะครับ นะฮะสีแสงสะท้อนไปหน่อยนะครับขออภัย พระอยู่ในเลี่ยมนะฮะ นะครับหลวงปู่วัดบางคลาน นะครับ นะครับ ดูหน้าตาชัดๆอีกรอบหนึ่ง นะครับ ดู นะฮะ ศอกลึกนะฮะ นะฮะ เวลาเขาแต่งหุ่นเทียนผมว่านี่เขา ใช้เหมือนไม้จิ้มฟันนะฮะไม่ไม่สะกิดนะฮะหมุนหมุนหมุนเป็นวงกลมจะเอาส่วนไหนออกนะฮะเป็น จับแล้วหมุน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 นะฮะ ทำเป็นรูปวงกลมแล้วค่อยนี่ฮะนะฮะ เพราะมีให้เห็นหลายจุดนะฮะเหมือนศอกนี่ฮะเห็นไหมฮะ นะครับกลมๆอยู่ในอยู่ในศอกนะฮะ นะครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ